สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตาม กด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับสายเชียร์ฟุตบอลไม่พลาดเชียร์ไปกับเราโปรโมชั่นเยอะยิ่งย้ายค่ายตอนนี้แจกสัปดาห์เป็นแสนต่อบิลเราให้แน่ๆอยู่แล้ว ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครบจบในที่เดียวเลยสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามาได้นะครับอาจจะไปที่กันโชซิลิอาอิตาลีนะซัสซอโลนะเจอฟิออเรนติน่านะครับเจ้าบ้านสิบสามทีมเยลก้าราคาเปิดมาเสมอเท่านั้นนะ ผลงานช่วงหลังเจอกันมาก็เป็นฟิออชนะเกมเดียวนะหกเกมหลังล่าสุดอ่ะเป็นซัสซอโลทีมเจ้าบ้านดูดีกว่าชนะสามเกมเนาะ ผลงานของซัสซอโลช่วงหลังนะครับสิบเกมหลังล่าสุดมีชนะสองเสมอสามแพ้ไปห้าช่วงหลังไม่ค่อยดีนะบวกน้อยด้วยสิบเกมหลังบวกสองเกมเองเสมอหนึ่งเสียไปเจ็ดเกมแล้วเจ้าบ้านฟอร์มไม่ค่อยดีนะเจ้าเยือน แต่ผลงานในบ้านดูดีนะแพ้สามเกมเองเสมอสองชนะไปห้านะครับช่วงหลังเล่นดีในบ้านก็บวกไปห้าเกมเสมอหนึ่งเสียสี่เกมอัตราการบวกในบ้านดีแต่เกมเยือนไม่ดีนะฮะในบ้าน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มาดูเจ้าม่วงมหากาฬหน่อยฟิออเรนติน่านะครับสิบเกมหลังล่าสุดมีชนะสี่เสมอสามแล้วก็แพ้ไปสามเกมอะเนาะ สิบเกมหลังล่าสุดนี่ <coughs> บวกสี่เกมเสมอหนึ่งเสียห้าก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แข่งหลายรายการด้วยนะ ผลงานฟิออเกมเยือนโห <coughs> มีช่วงหนึ่งชนะห้าเกมรวดเลยชนะอินเตอร์ชนะชีวะชนะเคมอนเซ่นะ เท่ากับว่าสิบเกมหลังล่าสุดแพ้สองเกมเองนะเกมเยือนเล่นดีมากนะครับแล้วก็อัตราการบวกสูงนะฮะสิบเกมหลังนี่เสียไปสามเสมอหนึ่งบวกไปแล้วถึงหก เกมนะปิดเกมหนึ่งเหรอ นี่หกเกมก็ถือว่าฟิออไม่ธรรมดาคู่นี้ราคาเปิดมาเสมอเองนะชอบใครอ่ะชอบฟิออนะ ราคาเปิดมาเจ้าบ้านได้ หนึ่งจุดเก้า อยู่ฟิออได้เต็มถ้าลองฟิออปปอได้ หนึ่งจุดเจ็ดสอง เว้ย คู่นี้ผมว่าบอลมันเหมือนว่าปิดฤดูกาลแล้วนะก็เชียร์ฟิออทีมเยือนแล้วกันเสมอรับทรัพย์เลย ส่วนคู่ที่สองจะไปที่ซีรีบีอิตาลีนะครับบาลี่เจออัลโต้นะฮะเจ้าบ้านบาลี่ต่อครึ่งลูกนะผลงานเจอกันมาล่าสุดสี่เกมนะบาลี่ชนะเกมเดียวเองเป็นอัลโต้เนี่ยดีกว่านะชนะไปสองเกมแต่ก็เหลื่อมๆเท่านั้นนะครับ มาดูผลงานล่าสุดหน่อย บาลี่เย่าเยือนสิบเกมหลังผลงานดีนะเนี่ย ชนะไปสี่เสมอสามแพ้สามเกมอัตราการบวกก็ใช้ได้บวกไปหกเกมอ่ะเสียไปสี่เกมถือว่าบาลี่เย่าเยือนเล่นดีนะครับตัวเลขก็ดี บาลี่ฟอร์มในบ้านนี่แพ้เปรูจาเกมเดียวเสมอสี่ชนะไปห้าผลงานในบ้านก็ดีนะเสียไปเกมเดียวไหมโดนหารสามเกมเสมอหนึ่งบวกไปแล้วห้าเกมถือว่าบาลี่ตัวเลขดีนะฟอร์มดีเลยทั้งเย่าเยือนทั้งในบ้านนะฮะ ส่วนชูติโลอัลโต ทีมเยือนสิบเกมหลังล่าสุดก็ เสมอสี่ชนะสามแพ้สามผลงานใช้ได้นะบวกหกเกมอ่ะสิบ สิบเกมหลังใช้ได้เลยเสมอหนึ่งเสียไปสามอัตราการบวกถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็อาโต้เกมเยือนสิบเกมหลังล่าสุดนี่มีชนะสี่เสมอสี่แพ้ไปสอง ผลงานดีนะครับเหนียวแน่นแพ้ยากนะแล้วก็อัตราการบวกสูงนะฮะสิบเกมหลังล่าสุดที่เสียสองเกมเองเสมอหนึ่งบวกไปเจ็ดเกมแล้วนะเย่าเยือนก็ดีเกมเยือนก็ดีนะอัตราการบวกสูงนะฮะ ก็คิดว่าคู่นี้ ตัวเลขใกล้เคียงกันบอลทำตังเหมือนกันด้วยนะ ก็ถ้ามีราคาลองก็เยอะก็ลองได้นะ บาลี่ต่อครึ่งลูก หนึ่งจุดแปดเก้า นะ ลองได้เต็มถ้าต่อครึ่งควบลูกได้เต็มเว้ย ลองได้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ชอบบาลี่ว่ะ <coughs> เล่นในบ้านบอลอิตาลีนะ แต่ถ้าลองครึ่งควบลูกก็ยิงลูกนึงยังไม่ยังเสียครึ่งเดียวเองนะลุ้นบอลได้หลายหน้าด้วยนะเอาเป็นว่าผมเปลี่ยนใจเป็นลองอาโต้เลยว่ะนะลองครึ่งควบลูกเลยถ้าแพ้ต้องเสียเนี่ยต้องเสียถึงสองลูกนะคิดว่ามีโอกาสยันเสมอได้แล้วก็มีโอกาส จบเสมอสูงนะแพ้ลูกหนึ่งยังเสียก็ครึ่งเดียวนะลุ้นบอลไหลหน้าที่อัตโต้ทีมเยือนได้เลยนะครับทีเด็ดสองคู่นี้ชอบตามกันไม่ได้นะอิตาลีนะซีรีส์บีแล้วก็ซีรีส์เอนะครับคู่แรกผมว่าฟิออนะเสมอรับทรัพย์ส่วนคู่ที่สองอัตโต้ตัวเลขดีมากนะครับอัตราการบวกสูงกว่านะผมมองว่ามีโอกาสจบเสมอแพ้ลูกหนึ่งเสียครึ่งเดียวนะต้องแพ้ทั้งสองลูกขึ้นไปคิดว่ายากนะครับมีโอกาสจบเสมอเชียร์อัตโต้ได้นะฮะวันนี้ก็ชอบตามกันได้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีครับ